กีฬานะครับก็ต้องมีการอบอุ่นร่างกายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับรู้นะครับเรื่องราวของฟิตเนสกันนิดหนึ่งนะครับกับโค้ชโตครับไปติดตามกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อเชิดศักดิ์มหาชัยครับครับชื่อเล่นชื่อโตนะครับก็เป็นรูปแบบของฟิตเนสโค้ชครับในรูปแบบของ Academy แล้วก็ในรูปแบบของเป็นทีมอาชีพ แต่เป็นทีมอาชีพเนี่ยเป็นรูปแบบของเป็น assist ครับเป็นรูปแบบของผู้ช่วยนะครับเมื่อปี สองพันสิบห้า เป็นรูปแบบของ assist ฟิตเนสโค้ชในรูปแบบของทีมสโมสรยาสูบครับ แล้วก็ สองพันสิบหก เป็นรูปแบบของแกคูลูกทับฟ้าครับปทุมธานีครับผมแล้วก็เว้นมาช่วงหนึ่งก็เป็น สองพันสิบเก้า ครับล่าสุดเป็นรูปแบบของ Air Force United เอฟ ซี ครับครับก็หนึ่งความสามารถของนักเตะสองรูปแบบของลีกอาชีพความความเข้มข้นของระดับของนักเตะอาชีพแตกต่างกันบางครั้งระดับล่างก็จะเป็นรูปแบบของเป็นรูปแบบของร่างกายของแต่ละคนการดูแลร่างกายมากกว่ารูปแบบระดับอาชีพที่สูงๆก็เป็นแบบการดูแลร่างกายที่ดีกว่า
อย่างวันนี้ที่เราจะเรากำลังฝึกเด็กเนี่ยอ่าเราให้อะไรความรู้กับน้องๆเยาวชน
เป็นรูปแบบของการปูพื้นฐาน fundamental ในรูปแบบของการฝึก basic พื้นฐานของสภาพร่างกาย แล้วก็เหมือนรูปแบบของการเหมือนลีกอาชีพในระดับยุโรปหรือว่าทั่วๆไปในของแล้วก็ใช้รูปแบบของ foam roller mini band รูปแบบของการ warm up ในรูปแบบของเป็นแบบกึ่งอาชีพไปเลยให้น้องๆได้รู้ว่าหลักการของการทำร่างกายหรือว่าการฝึกร่างกายเนี่ยมันต้องปูพื้นฐานจากอะไรบ้างการเตรียมพร้อมก่อนก่อนการแข่งขันเนี่ยมันมีความสำคัญมากหนึ่งหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บรูปแบบของการหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บเลยสำคัญมากครับผมฝึกเพื่อจะที่จะหลีกเลี่ยงจะไม่ให้เกิดการบาดเจ็บให้น้อยที่สุดเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดครับทุกอย่างต้องมีความสำคัญมากๆเลยหลังเกมก็มีรูปแบบของการ stretching ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นรูปแบบของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกๆครั้งในการฝึก นะครับผม
สุดท้ายโค้ชโตจะฝากอะไรไปถึงเยาวชนที่กำลังเล่นฟุตบอลที่มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องของฟิตเนสบ้างครับ
ครับผมรูปแบบของสมรรถภาพร่างกายเนี่ยสำคัญมากเลยรูปแบบของเด็กๆเยาวชนนะครับผมแนะนำว่าให้รูปแบบของการฝึกร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ตั้งแต่อายุสิบหกปีเนี่ยเราสามารถฝึกความแข็งแรงได้แล้วนะครับผมก็จะเป็นรูปแบบของน้ำหนักตัวไปก่อนแล้วก็ฝึกในรูปแบบของการเคลื่อนที่ต่างๆเป็นรูปแบบของ คล้ายๆกับอาชีพเลยแต่ว่าเป็นรูปแบบของแรกๆฝึกกันแรกๆก่อนแล้วก็ค่อยปรับระดับขึ้นขึ้นไปนะครับผมเราก็จะได้มีรูปแบบของพื้นฐานเข้าใจว่าหลักการของร่างกายมีความสำคัญกับกีฬาฟุตบอลแบบไหนเราก็จะได้ฝึกไปในเป็นรูปแบบเป็นขั้นตอนในรูปแบบนี้เป็นต้นด้วยครับ
ก่อนทำการแข่งขันหรือว่าการฝึกซ้อมนะครับต้องอบอุ่นร่างกายนะครับในส่วนของฟิตเนสก็มีส่วนช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ฝากกันไว้นะครับจากนั้นเราจะไปดูกลุ่มเยาวชนที่เป็นผลผลิตนะครับในทุ่งดอนเมืองกันนิดหนึ่งนะครับมานั่งพูดคุยกับพี่เชาถึงสี่คนเลยนะครับก็มีสามคนที่เป็นเด็กโตแล้วก็เด็กเล็กนะครับน้องสี่เกมนะครับฝีเท้าเฉียบเหลือเกินครับไปติดตามและช่วงนี้เราจะส่งเบรกกันเลยนะครับในเบรกหน้านะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเรื่องราวของกิจกรรมต่างจังหวัดด้วยนะครับวันที่สี่กรกฎาคมที่จังหวัดสระแก้วครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
มาที่คนแรกชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมชื่อซีเกมครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายณัฐวุฒิชาวสวน อายุ สิบสาม ปีครับ
อืม
เล่นฟุตบอลตั้งแต่อนุบาลสามครับ
อนุบาลสามทำไมเล่นบอลอ่ะลูก
เพราะว่าตอนนั้นอยู่ที่โรงเรียนในนี้รอแม่มารับ เห็นพวกพี่ที่เขาซ้อมกันก็เลยขอแม่เล่นบอล
อ๋อ สโมสรที่ชอบ
อังกฤษ
เอาไทยดีกว่า
ชอบบีจีครับ
บี จี ทำไมไม่ชอบ ทหารอากาศ ไม่รู้เหมือนกัน อ่าอ่ะนี่เป็นน้องซีเกมนะฮะ ก็มาอีกท่านหนึ่งน้องบี
ครับ
เห็นบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของโครงการเลย เล่าฟังหน่อยครับว่าเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
เริ่มเล่นบอลตั้งแต่ตอนอายุสิบสองครับ
ก็คือ
เริ่มเล่นแบบจริงจังครับ
โครงการโครงการนี้ใช่ไหมกับทางด้านโค้ชวัดโค้ช
คงใช่ครับโครงการนี้ครับ
โค้ชบอย
ใช่ครับ
ทำไมตอนนั้นอยากจะเล่นฟุตบอล
มันเป็นกีฬาที่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ตอนนั้นนะ
ใช่ครับ ชอบบอลมาตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ
อืม
ก็เล่นมาเรื่อยๆครับ เล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแถวบ้านนะครับมาเอาจริงจังก็เริ่มซ้อมตอนป
อืม
หก
อืม
กับพวกโค้ชบอยโค้ชวัดเนี่ยแหละครับ
ใช่เพราะว่าตอนเล่นอยู่ได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กแก๊กไหม
<laughs>
ไม่ได้ยินนะ <laughs> บีมเห็นบอกว่าไป ร่วมกับหลายๆทีมล่าสุดทีมทีมที่ไหน
ทีมจ่าอากาศ เอฟ ซี ครับ
อืมตอนนี้เป็นอยู่ระดับไหนของฟุตบอลไทย
อยู่ที่ห้าครับลีกสมัครเล่นครับ
ปีห้านะ ปีที่ผ่านมาผลงานไง
ตกรอบสองครับ
รอบสอง
ครับ
จ่าอากาศ
ใช่ครับ
อืมเราตำแหน่งที่เล่น
กลางรุกครับ
กลางรุก
ครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวกลับมาคุยไทยแล้วครับเริ่มต้นฟุตบอลอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม เริ่มเล่นตอนแปดขวบครับปสองครับผม
แปดขวบโอ้โห เป็นไงถึงได้ชอบฟุตบอลตอนแปดขวบ
เห็นในทีวีครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นรายการอะไร
ไม่แน่ใจครับ เป็นข่าวครับ
เป็นข่าว
ครับ
แวบขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ก็เลยอยากรู้จักแล้วก็ลองถามพ่อครับ
อ่า
พ่อก็บอกว่ามันเป็นฟุตบอลเนี้ยก็ลองเล่นเลยตั้งแต่ตอนนั้น
เป็นกีฬาฟุตบอล
ครับผม
ตั้งแต่แปดขวบ
ใช่
ตอนนี้ตอนนี้ล่าสุดเล่นอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมมาช่วยพ่อทำเป็นผู้ช่วยโค้ชพ่อครับ
อืมพ่อพ่อเปิ้ลเหรอ
ไม่ได้เล่นครับผม
อ๋อ คือคือคุณพ่อเนี่ยจะถนัดเรื่องการจัดการบริหาร
ใช่ครับ
ก็ถนัดแนวนั้นเหมือนกัน
ครับผม
อ่าตำแหน่งที่เราเล่น
เล่นกองกลางครับ
ตรงกลางเหมือนกัน
ครับผม
อ่ามาที่จาครับเป็นไงครับตั้งแต่
ครับ สวัสดีครับ
อายุไหนครับเล่นฟุตบอล
เล่นฟุตบอลตั้งก็ตั้งแต่อายุสิบสามครับ
สามปี
ครับ
ตอนนั้นไปชื่นชอบได้ยังไง
ก็อารมณ์ตามเด็กผู้ชายนะครับ แบบมันเหมือนที่ชอบเล่นชอบโซนอะไรปกติ แต่ว่าเราอะมีกลุ่มเพื่อนที่ชอบฟุตบอลมาก แล้วแบบเพื่อนก็ชวนมาซ้อมบอลที่กับพ่อพ่อเปิ้ลเนี่ยนะครับ ก็เลยได้ซ้อมบอลแล้วก็เล่นบอลอย่างจริงจังครับ
ทั้งสามคนนี่เคยเป็นรุ่นเดียวกันไหม
คนละรุ่นครับ
เคยนะ
คนละรุ่นนี่รุ่นพี่
แต่ว่าเคยเล่นด้วยกัน
รุ่นพี่จารุ่นโตสุดครับ
ครับ ครับ
ที่
แล้วก็มาบีแล้วก็มาไทยครับ
มาเราแล้วก็ไป
ครับ
อ๋อแต่ทั้งสามคนก็คือได้ร่วมทีมกันตลอดไหมอย่างถ้าเกิดอยู่ข้างนอก
เคยร่วมซ้อมด้วยกันครับผม
ซ้อม
ครับ
แล้วแข่งเหรอฮะบรรยากาศในการ
ใช่ครับ
มีบ้างนะ
แข่ง
แข่งมันแยกรุ่นครับ
แยกรุ่น
ผมกับพี่จาจะอยู่รุ่นเดียวกันครับ
ใช่
เวลาแข่งครับ ไทยก็จะอยู่รุ่นเล็กลงไปครับ
อ่าแล้ววันเนี้ยวันนี้ถ้าถ้าเตะวันนี้สามสามกลุ่มเนี่ยเราจะต้องยังไงจัดเป็นยังไง
วันนี้คนละทีมเลยครับ
คนละทีมเลยครับ
คือ คนละทีมเลยสามคน
ครับ
ใช่ครับ
เอาแล้ว แล้วจาอยู่ทีมอะไร
ผมอยู่ทีมกับเพื่อนที่เคยซ้อมมาตั้งแต่สิบสามครับก็คือ
อ่า
ก็คือนัดนัดกันมาว่าวันนี้มาเตะกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านั่นคือของจาแล้ว
ครับ
ของผม
ของอ่าน้องไทย
อยู่กับเพื่อนที่เล่นด้วยกันสมัยมปลายครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าแล้วบีม
บีอยู่กับทีมที่เคยซ้อม academy ด้วยกันครับ
อืม โอ้โหนี่ก็น่าน่าสนใจนะ ทั้งสามคนนี่คือมากันสามกลุ่ม
ครับ
ครับผม
แล้วก็แยกกันสามทีมด้วย
ครับ
ใช่ครับ
อ่าจะได้ดูฝีมือแล้วเราล่ะครับอยู่ทีมไหนลูก
หฤทัย
อ่าวันนี้เตะไหม เตะด้วยนะครับ อ่าการเล่นฟุตบอลของหนูนี่คือมันจะพัฒนาไปถึงตรงไหนเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยเป็นเป็นแบบอย่าง จะไปถึงยังไงจะเป็นอาชีพหรืออยากจะเอาแค่สนุกสนาน
อยากเป็นอาชีพเลย
อาชีพเลยนะฮะ
ครับ
ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดเลยถ้าถ้าพูดถึงอนาคตอยากจะอยากจะเล่น
กองหน้ากับกองกลางครับ
อืมนี่ก็กองกลางสองคนแล้วลืมถามจะตำแหน่งอะไร
ผมกลางเลยกลางรับครับ
เอาเลยโอ้สามคนเลยโอ้น่าสนใจอ่ามาที่บีมครับอนาคตของบีมเห็นบอกว่าอ่าเป็น
ครับ
นักฟุตบอลที่น่าสนใจ
ครับ
ในทุ่งดอนเมืองเลยเยาวชน
เออไม่ขนาดนั้นนะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นออกตัวไว้ก่อน
ครับ
อยากทำทำยังไงบ้างในเส้นทางฟุตบอล อนาคตเลยอยากจะไปคัดนู่นคัดนี่อยากจะเล่น
ก็อยากจะเป็นนักเตะอาชีพอะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวมีโอกาสเข้าไปซ้อมกองทัพไทยครับ ของทีมทหารอากาศครับ
ต้องต้องคัดเลือกไหมกองทัพไทยต้องคัดตัวไหม
ไม่ต้องคัดครับ โค้ชโค้ชส่งเข้าไปครับ
ติดแล้วติดแล้ว
ส่งเข้าไปซ้อมครับ
อืม ของกองทัพอากาศ
ใช่ครับ
ก็น่าสนใจว่ามีแค่ห้าทีมแล้วก็แกร่งๆนั่นเลยนะ
ครับผม
ต้องไปเจอทีมระดับทีมชาติด้วยนะ
ครับ ผมก็ไม่เคยไป
อ่ะ
แข่งอะไรแบบนี้เหมือนกันครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ ใช่ครับ
กองทัพไทยนะ
ใช่ครับ
อ่ามาที่ไทยครับอนาคตฟุตบอล
ก็อยากจะช่วยพ่อพัฒนา academy ต่อครับ
อ่า
อยาก
โครงโครงการนี้นะโครงการนี้นะอืม
ค่อยๆสร้าง ใช่ครับอยากค่อยๆสร้างน้องๆรุ่นใหม่ๆขึ้นมาครับ ให้เก่งกว่าผม เก่งกว่าหลายๆคนที่เคยปั้นมา
ได้ เอออ่ะมาที่จาครับอนาคตทางเส้นทางฟุตบอล
ครับ ผมก็ <laughs> อายุเยอะสุดนะก็ พูดถึงอาชีพเหรอครับ
ตอนนี้เท่าไหร่อายุ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
มันเริ่มมันเริ่มแบบถ้าถ้าพูดถึงอาชีพมันก็มันก็เริ่มแบบเริ่มห่างไกลตัวเราแล้วแต่คือผมก็อยากส่งเสริมกับ ของพ่อเปิ้ลมากกว่าว่าแบบเราสาเราถึงเราจะไปไม่ถึงเราสามารถพัฒนาน้องๆทำให้มันเป็นรากฐานสำคัญของฟุตบอลไทยเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปได้ครับ